COREBALLX สวัสดีครับ COREBALLX ครับขีดขีดเขียนหลังเกมมาแล้วนะครับ การวิเคราะห์หลังเกมศึกแดงเดือดลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะแมนยูไนเต็ด 3-0 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เราจะกลับมาคุยกันถึงเหตุการณ์ต่างๆ หลังเกมกันนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ช่วงแรกผมจะสรุปก่อนนะครับ ใครที่อยากจะเข้าเนื้อหาเลยนะฮะใต้คลิปนะใน description เนี่ยคำอธิบายใต้คลิปเนี่ย มันก็จะมีเวลาที่ผมทำไว้ กดคลิกที่ตัวเวลามันก็จะ วาร์ปไปเข้าเนื้อหาเลยนะครับ มาคุยกัน หลังเกมศึกแดงเดือดก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการปลดปล่อยอารมณ์แฟนบอลทีมที่แพ้ก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการระบายอารมณ์ ผมเองก็เช่นกัน ก็ตระเวนไปตามช่องต่างๆ ก็มีการเปิดประเด็นกันอย่างถึงพริกถึงขิง ผมเลยก็ต้องรอเวลาปล่อยขีดเขียนออกมา ล่าช้านิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าใช้เวลาในการทำนาน ชุดแรกเนี่ยมีรูปประมาณ 89 รูป มากกว่าทุกครั้งเลย แบ่งเป็น 2 คลิปนะอัดความยาวเต็มชั่วโมงกว่า ตัดให้เหลือ 2 คลิปคลิปละไม่เกิน 30 นาที และอีกหนึ่งชุดจะทำเป็น กลุ่มมิดฟิลด์ก็จะมีรูปอีกประมาณ 50 กว่ารูปถึง 60 รูป ก็จะเอาไว้ฟังกันเพลินๆ ยามที่ไม่มีบอลยามช่วงเบรกทีมชาตินี่แหละฮะ แรกๆเนี่ย ผมก็ต้องการจะดูการเล่นของลิเวอร์พูลอย่างตั้งใจ อย่างที่บอกในช่วงไลฟ์เนี่ยตั้งแต่เกมแรกเกมที่ 2 มาเนี่ย ทำไมมันดูน่าเบื่อแบบนี้ <laughs> นั่นแหละแฟนบอลต้องปรับตัวนะในการเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับการเล่นจะเปลี่ยนไป มันรู้สึกได้เลยนะในช่วงเวลาไลฟ์เนี่ยนะครับ ก็พยายามปรับตัวอยู่ แล้วยิ่งเกมนี้ไปเจอกับแมนยูที่ไม่ค่อยเอาอะไรเท่าไหร่นะไม่ได้ดูเดือดเหมือนกับที่เราเจอมา 2 เกมก่อนหน้านี้นะครับมันก็ยิ่งเหนื่อยมากขึ้น แต่นั่นแหละลิเวอร์พูลก็เลยเล่นสบายมากขึ้น แต่ถามว่าเล่นสบายแบบนี้ดีไหมก็ดีฮะ แฟนบอลดูบอลก็ชิลไป ดูไปจิบเครื่องดื่มไป ไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรเท่าไหร่นัก ก็ชนะแบบง่ายกว่าที่คาดคิดไว้นะแต่การทำคอนเทนต์เนี่ยโอ้โหยุ่งยากพอสมควร เพราะว่ามีเรื่องให้พูดเยอะ มีช็อตเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย ทำไปทำมา กลายเป็นว่าเราวิเคราะห์ทีมคู่แข่งซะแทน <laughs> เพราะว่ามันมีอะไรให้พูดมากมาย เอ้าไม่เป็นไร จะพยายาม balance ให้ดีๆ จุดเด่นๆที่จะนำเสนอวันนี้ก็คือการ pressing อย่างที่ผมนำเสนอไว้ตั้งแต่ pre-season มาแล้วลิเวอร์พูลมีการ pressing แบบเป็นโซน เป็นกลุ่ม ตามจังหวะตามช่วงเวลานะครับ ไม่ได้ pressing แบบดุเดือดเลือดพล่านเหมือนเมื่อก่อน ไปเป็น กลุ่มใหญ่เลย วิ่งกรูบีบเข้าไป กดดันแบบหนักหน่วงนะตั้งแต่ pre-season มาแล้วผมเห็นแล้ว ผมก็เคยบอกแล้วว่าลิเวอร์พูลใช้วิธีการ เพรสซิ่ง แบบเฉพาะจุดแล้วคนที่เหลือตั้งโซน ปิดการจ่ายการ control บอลการเซตบอล ของคู่ต่อสู้คือปิดทางเปิดบอลอ่ะพูดง่ายๆบังคับให้คู่ต่อสู้ถ่ายบอลกันอยู่หน้าปากประตูตัวเองจะบิวอัพก็บิวยาก จะบิวได้ก็ต่อเมื่อเปิดบอลยาวหรือผู้บังคับให้เปิดบอลยาวเพื่อเสียบอลออกไปจากการ control การเปิดบอลยาวก็คือบอลออกจากเท้าไปแล้วก็ 50-50 ครับวัดดวงกันข้างหน้าถ้ามีหน้าเป้าที่ดีสามารถพักบอลได้เก็บบอลจังหวะ2ได้คุณก็ได้ประโยชน์แต่ถ้าทีมที่ไม่สามารถไม่มีตัวหน้าเป้าที่ค้ำบอล เก็บบอลได้เก็บบอลจังหวะ2ไม่ได้อันนี้ก็เสียเปรียบ ก็แล้วแต่แท็กติกของทีมที่จะเล่นนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนึง เรื่องของการอ่านเกมล่วงหน้าวันนี้ก็เห็นได้ชัดขึ้นผู้เล่นลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มองเฉพาะจุดที่เกิดขึ้นบางทีมองข้ามช็อตมองล่วงหน้าแล้วก็กระตือรือร้นในการขยับตัวของคนที่ไม่มีบอลนะ แล้วก็คนที่มีบอลด้วยนะครับเรื่องของการตั้งรับเร็วหลังจากเสียบอลการกลับลงมาตั้งรับตั้งโซนหรือเตรียมตัวหรือมีความตื่นตัวในเกมรับ เป็นยังไงนะครับ แล้วก็อดไม่ได้ที่จะต้องเปรียบเทียบคู่แข่ง ซึ่งมันเห็นชัดเจนว่ามันต่างกันความเข้าใจในหน้าที่ความเข้าใจในระบบความร่วมมือของเขาโอ้โหทำไม มันดู ไม่ค่อยได้ ให้ความร่วมมือกันไม่ค่อย มีสปิริตพูดง่ายๆว่าไม่ค่อยให้ความร่วมมือซึ่งมันเห็นได้ชัดว่ามันต่างกันอย่างมากนะฮะและพูดถึงการ build up ซะส่วนใหญ่ของคลิปนี้นะครับ ย้ำว่า ผมไม่ได้เก่ง ไม่ได้มีความรู้ด้านโค้ชแต่อย่างใดไม่ได้วิเคราะห์ตามหลักวิชาการอะไรเลยผมก็ดูฟุตบอลเหมือนอย่างที่ทุกท่านดูเนี่ยแหละฮะ ผมแค่ได้กลับไปดูย้อนหลังซ้ำๆแล้วก็เห็นอะไรบางอย่างก็แคปภาพไว้แล้วก็นำมาวิเคราะห์ด้วยตัวผมเองแสดงความคิดเห็นด้วยตัวผมเองแล้วก็นำเสนอให้พี่ๆน้องๆที่ติดตามช่องได้ดูนะแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นจะแย้งจะอะไรก็ตามสะดวกเลยนี่คือการแสดงความคิดเห็นของตัวผมนะฮะถ้าคิดว่าแนวนี้น่าสนับสนุนก็ฝาก ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe หรือจะ Support ด้วยการสมัครสมาชิก หรือจะ Super Thanks ได้ก็จะเป็นพระคุณนะฮะก็จะถือว่าเป็นการให้กำลังใจนะฮะในการทำงานแนวนี้นะครับ มาดูจังหวะ pressing กันก่อนเลยนะฮะ ทุกคนทราบดีลิเวอร์พูลเดี๋ยวนี้ก็จับ pressing เป็นกลุ่มเป็นโซนมีหนักมีเบานะก็เรียกว่าพยายามสร้าง balance ที่ดีคนที่ไม่มีบอลแดนกลางอันนี้คือจุดที่น่าสังเกตจะเคลื่อนไหว ขยับเข้าไปใกล้ก็ต้องดูว่าคู่ต่อสู้เนี่ยจัด formation จัดรูปแบบแบบไหนอย่างไรนะฮะก็ขยับเข้าไปเพื่อพยายามที่จะปิดทางนะครับ แต่จะมีอยู่คนหนึ่งที่จะพยายามพุ่งเข้าไป อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโจตาหรือไม่ก็โซโบ พุ่งเข้าไปเพื่อบีบให้เขาตัดสินใจไม่ได้บีบแย่งบอลถ้าแย่งบอลได้ก็ดีแต่จะเป็นการทำให้เขารีบตัดสินใจ ทำอะไรสักอย่างนึง จะถ่ายบอลก็ถ่ายนะจะเปิดยาวก็เปิดเป็นการบีบการตัดสินใจนะซึ่งมันจะทำให้คู่ต่อสู้ มีเวลาในการตัดสินใจน้อยลง และยิ่งดูแมนยูนะฮะส่วนใหญ่ ดาโล invert เข้ามา กลางรับขึ้นมาอยู่นี่ ทางขวาแบ็คขวามาสลาวีนี่ ดันขึ้นสุดไปแล้ว คือเป็นจังหวะที่เขากำลังจะเริ่มบิวอัพดันหมดเลยเพราะฉะนั้นแดนกลางที่เป็น กลางสนามระหว่างจังหวะคู่ที่จะบิวอัพกับคนที่จะรอรับบอลขึ้นไปบิวอัพ มันโบอะ มันห่างไป อันนี้ใช้วิธีไหนอะจะใช้วิธีให้กลางรับเข้ามารับบิวอัพงี้เหรอหรือจะบิวอัพขึ้นมาทางนี้ เนี่ยเพราะตัวที่จะรับบอลของเขาอยู่ในพื้นที่ที่ไม่เหมาะกับการรับการบิวอัพเลย ลักษณะนี้มองได้อย่างเดียวคือ ออกบอลยาว ออกบอลยาว อ่ะ invert เข้ามาหนึ่งตัวแต่ลิเวอร์พูลจะไม่ยอมให้ออกบอลง่ายๆอย่างที่เห็นนะโจต้าจะพยายามวิ่งเข้าไปตลอดเวลาเพื่อบีบการตัดสินใจเพื่อเร่งการตัดสินใจพอเร่งการตัดสินใจแล้วเขาก็ต้องรีบขายบอล แน่นอนการบิวอัพคู่ต่อสู้จะพยายามออกบอลให้ชัวร์ที่สุด ฝากไปกับตัวที่จะพลิกเล่นนะฮะจ่ายบอลเปลี่ยนถ่ายแกนซ้ายแกนขวาแต่ไม่อยากที่จะเสียบอลเพราะฉะนั้นจะต้องครองบอลไว้ให้ได้ ช็อตนี้จะเห็นโซโบบีบเข้าไป หลังจากเมื่อสักครู่นี้เดลิช ให้ไปมาร์ติเนสวกกลับมานะแล้วโจต้าจากเมื่อสักครู่นี้บีบเข้าไปที่เดลิชใช่ไหม โจต้าพยายามบังทางลายนี้ นะออกมาทางนี้ยาก พอออกมาทางนี้ไม่ได้เพราะว่ามีโซโบบีบเข้าไปด้วยนะครับ ได้แต่คืนเดลิชอย่างเดียว แล้วพอคืนเดลิชมาอีกแล้ว โจต้าเข้าไปบีบเหมือนเดิม ใช้วิธีการบีบแค่2คนคนที่เหลือเคลื่อนตัวไปนะฮะเคลื่อนตัวไปตามตัวประกบ ไม่ได้ประกบลึกไม่ได้ประกบแน่นหลวมๆพร้อมที่จะสามารถ พลิกเปลี่ยนรูปแบบได้ในทันทีนี่เป็นช็อตต่อมาครับนี่ไม่ได้ pressing หนักเลยนะฮะเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนี่แมนยูดันสูงขึ้นมา แต่ก็ยังเคาะไปส่งกลับไม่มีช่องจ่าย มีแค่ตัวดาโลที่ ดันขึ้นมาแต่ส่วนทางขวาผมคาดว่ามัสราวีเนี่ย ดันขึ้นสูง อยู่หลังฉากอยู่แล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ไม่ได้เห็นอยู่ในเฟรมนะ เท่าที่มองจะจ่ายตัวไหน ซึ่งปกติแล้วกลางรับจะต้องถอยลงมารับบอล มันอยู่ห่างจากคนที่จะจ่ายบอลแถมมีตัวผู้เล่นของลิเวอร์พูล เป็นลายขวางหน้าอยู่ ทั้งลายแบบนี้ จ่ายตรงนะฮะเสี่ยงนะเพราะว่าโซโบอยู่ แล้วทางเนี้ยขวาเนี่ยโมกำลังขยับออกไป นะทางโจต้าเนี่ยขยับมาปิดทางนี้ซึ่งก็จะปิดทางจ่ายของมาสราวีด้วย ซึ่งลักษณะเนี้ย ผมคิดว่า ทำไมเขาถึงไม่รู้จะจ่ายตัวไหนออกบอลจ่ายไม่ได้ 1อาจจะไม่มั่นใจ ว่าออกบอลไปแล้วจะได้เล่นต่อหรือเปล่าเสียบอลหรือเปล่า 2ไม่มีตัวที่จะเข้ามาให้จ่ายได้ง่ายกว่านี้นะครับเพราะว่ามันถูกดันขึ้นไปข้างบนสุด นะจะเล่นบอลยาวอย่างเดียวโอ้โหมันไม่สมควรที่จะมาเสี่ยงอะไรแบบนี้ นะพอมันตันจริงๆถึงวิ่งลงมาทำไมไม่เซตเพื่อให้จ่ายง่ายค่อยๆบิ้วไปแล้วไปเร่งที่หน้าปากประตูคู่ต่อสู้หรือโซนสุดท้าย เนี่ยก็จะเห็นมันออกบอลไม่ได้ มาร์ติเนสก็ทางออกไป ลิเวอร์พูลก็ไม่มีอะไรครับคุมหลวมๆ พยายามบังทางบังช่อง ออกไปทางซ้ายดาโลออกได้ออกไปแต่ว่าออกไปแล้วจ่ายไปไหนต่อไม่มีตัวจ่าย แล้วก็ไม่มีตัวที่มาขยับ เข้ามาใกล้ ยังคงยืน ก็แปลกนะยังคงยืนเป็นรูปแบบเนี้ย ไม่พยายามที่จะฉีกเข้ามารับบอล หรือตัวอื่นจะพลิกออกไปซ้ายเพื่อไปรอรับทางนี้ อ่ะช็อตนี้กรานาโช แก้ไขบอลสวิชข้ามไปตรงกลางที่มี เมนูอยู่ จังหวะบีบๆมันไม่มีทางจ่ายจ่ายไม่ได้ไม่มีตัวขยับขยับมาแล้วโดนคู่ต่อสู้ตามประกบปิดทางหมดเลยนะฮะได้แต่สวิชข้ามไป ดูโมซาร่าครับอยู่ตรงนี้นะฮะ ยังยืนห่างอยู่ ดูวิธีการเล่นของโมซาร่า วิ่งโฉบเข้ามาตัดเกมที่ คอบบี้เมนู ซูเปอร์สตาร์ของลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นด้วยความรู้สึกว่าเราเป็นซูเปอร์สตาร์เลย แต่ถ้าคนสั่งว่าต้องเล่นอย่างนี้ ช่วยเกมรับก็ช่วยอย่างเต็มที่ ซึ่งนี่คือสิ่งที่โมซาร่าทุ่มเทแล้วโมซาร่ามอบให้กับทีมโดยที่ไม่ได้มีอีโก้ว่าเฮ้ยฉัน ซูเปอร์สตาร์นะ ช่วงนี้ยังยืนห่างอยู่เลยแป๊บเดียววิ่งลงมาทัน เวอร์จิล ฟานไดเกมนี้รู้สึกตื่นตัวนะจะมีจังหวะเข้าตัดบอลชิงตัดบอลเหลี่ยมบอลเรียกว่า ค่อนข้างจัดจ้านนะครับอาจจะเป็นไปได้ วันนี้ก็มีเซิร์กเซ่ เด็กรุ่นน้องในทีมชาติซึ่งน่าจะรู้ว่าเจ้าหนูนี่เล่นยังไงฟานไดเป็นเกมที่เขาตื่นตัวมากจังหวะนี้มาสราวี ให้บอลไปที่เซิร์กเซ่ แต่ ดูพี่ยักษ์ไง ตื่นตัวมากบอลยังไม่ทันออกจากเท้าเลยรู้อยู่แล้วว่าอ่านเกมดักเลยว่าจ่ายแน่นอนนะครับ และเช่นเดียวกันเนี่ยคือจังหวะนี้จะให้ดูจังหวะพี่ยักษ์ตัดแต่ช็อตเนี้ยก็ยังเห็นวิธีการบังทาง ของผู้เล่นลิเวอร์พูลนะ อันนี้เป็น แม็กกาเนี่ย เข้าไปบังลายการจ่ายอันนี้บรูโน่ขยับมารับบอล วิ่งตามอันนี้กาเวนแบกพยายามที่จะเข้ามาบีบเช่นเดียวกันนะฮะเนี่ยเราได้เห็นวิธีการ เล่นแบบนี้อยู่ตลอดเวลาไม่มีทางแบบว่ามายืนเหม่อเสียสมาธิเหมือนเมื่อก่อนเห็นไหมจ่ายบอลปั๊บพี่ยักษ์ขยับทันที เพราะรู้ว่าเซิร์กเซ่จะเล่นยังไง แต่ในช็อตนี้ เราก็ยังได้เห็นอีกหนึ่งจุด คือการอ่านเกม ล่วงหน้า นะฮะเรียกว่ามองข้ามช็อตนะครับ อันนี้เราเห็น โบจิฟันไดพี่ยักษ์โฉบเข้ามาตัดจากเซอร์เซ่ ซึ่งเราอาจจะคาดได้ว่าเฮ้ยไม่พลาดหรอกพี่ยักษ์ขยับออกมาตัดบอลอย่างนี้ ดูตัวนี้ร็อบโบฮะ คือหนึ่งเลยร็อบโบรู้ว่าพี่ยักษ์ออกจากตำแหน่งเรามองดูสถานการณ์อาจจะเป็นตัวนี้ แมนยูขยับมาหนึ่งตัว คาเซมิโร่ ดูร็อบโบฮะ ร็อบโบ วิ่งลงไปแทนตำแหน่งของฟานได นะโดยมีโกนาเต้ขยับเข้ามาบีบเข้ามาแคบนิดหนึ่งเพราะฟานไดขึ้นมาโหม่งอยู่ตรงนี้ ส่วนในตรงกรอบเนี้ยก็คือจังหวะที่เขาเข้าไปบีบเข้าไปอัดกันนะฮะแต่คนที่มอง ข้ามช็อตมอง สถานการณ์ล่วงหน้าคือร็อบโบ แล้วก็โกนาเต้ซึ่งขยับพร้อมกัน เขารู้ว่าตำแหน่ง ของพี่ยักษ์ ออกจากพื้นที่มา เห็นตัวเขาขยับไหมพอมองแล้ว ปั๊บช็อตต่อมาขยับลงไปยืนแทน นะกลายเป็นเซนเตอร์3ตัวเหมือนเดิมนะครับ มันคือวิธีการเล่นแบบเข้าใจ แล้วก็มองเกมอ่านเกมมองข้ามช็อตอ่านเกมล่วงหน้าวิเคราะห์เป็นนักฟุตบอลวิเคราะห์เป็นประสบการณ์หรือจะด้วยการฝึกมาซ้อมมาแล้วหัวใจหลักอย่างฟานไดดันขึ้นไปเล่น นะเล่นนอกพื้นที่เข้าไปตัดเกมถ้าไม่ได้ถูกฝึกมาเนี่ยยืนเหม่อยืนมอง อ่ะช็อตต่อมา ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ build up แล้วก็การ pressing ของลิเวอร์พูลมีหลายจังหวะให้พูดถึงเยอะมากนะ นี่เป็นจังหวะที่น่าจะเป็นช่วงที่แมนยูบุกเปิดบอลหรืออะไรแล้วแต่ลิเวอร์พูลตัดได้แล้ว แมนยูส่งคืนไปเริ่มต้นกันใหม่ที่ โอนาน่านะครับเพราะว่าจะเห็น ผู้เล่น2คนของแมนยูถอยลงมาอันนี้เป็นมาร์ติเนสอันนี้เป็นดาโลวิ่งถอยลงมา แล้วก็จะเห็น1คนของลิเวอร์พูลที่จะพยายามวิ่งเข้าไปอันนี้เป็นโมซาร่านะ ช็อตต่อมา โอนาน่าครับออกบอล เห็นไหมโมซาร่าแป๊บเดียววิ่งถึงโอนาน่านะ ผู้เล่นแมนยูเริ่มลงมาแล้ว นะเมนูลงมาโดยมีกาเบนแบกตามมานี่เป็นมาร์ติเนสดาโลอันนี้เดลิกเพิ่งถอยลงมาเองโอนาน่าออกบอลมาที่มัสลาวีแล้วก็จะมีผู้เล่นของลิเวอร์พูล นะพยายามวิ่งเข้ามาที่มัสลาวี ช็อตต่อมาจากเมื่อสักครู่นี้โอนาน่าออกมาให้มัสลาวี ดูโจต้าครับ วิ่งเข้าไป มัสลาวี บังทางเดลิชไปด้วยอยู่นี่ส่วนโมซาร่าครับขยับมาตรงนี้เพื่อบังทาง ที่จะส่งคืนไปที่โอนาน่า มัสลาวี ได้แค่ส่งคืนไปที่ มาร์ติเนสเท่านั้น ตรงนี้ ทางด้านของ เมนูโดนโซโบตามประกบแต่ดูช็อตนี้นะฮะ ดูจังหวะประโยชน์แล้วก็มองข้ามช็อตนะฮะแล้วก็วิเคราะห์เกม อ่านเกมของผู้เล่นลิเวอร์พูลนะหลังจากไปบีบมาสลาวีแล้วบอลคืนไปที่มาร์ติเนสใช่ไหมช็อตนี้โจต้าโฉบเข้าไปทันทีเพราะมองเกมแล้วว่ามาร์ติเนส จ่ายมาที่คอบบี้ไมนูแน่นอน โฉบตัดเลย เล่นพื้นที่แคบๆเหมือนเล่น สามเหลี่ยมลิงชิงบอลเนี่ย ตอนนี้ลิเวอร์พูลค่อนข้างซ้อมเรื่องนี้อย่างเข้มข้นนะเพราะฉะนั้นการอ่านเกมล่วงหน้าการชิ่ง นี่สำคัญ ไปดูทางลิเวอร์พูลบิวอัพบ้างนะเดี๋ยวจะเห็นแต่แมนยูบิวอัพแล้วเราก็มองว่าโอ้โหก็ลิเวอร์พูลก็คงเหมือนกันหรอกแหมจังหวะเกมรับออกบอลไม่ได้ก็เห็นส่งคืนผู้รักษาประตูบ้างบิวอัพอยู่หน้าประตูตัวเอง3คนเข้าไปเข้ามาบ้าง บิวอัพนะบันไดโกนาเต้โรโบ อันนี้เทรนต์อินบทเข้ามาเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนะคู่กลางเรามี แม็กกาแล้วก็กาเบนแบกส่วนเขาก็ยืนเหมือนกัน3ตัว ยืนประกบนะ2ตัวรับเขาจะอยู่ตรงนี้ นะฮะกาเซมิโร่แล้วก็ไมนูนะตรงนี้เป็นใครอ่ะ อันนี้เป็นกรานาโชบรูโน่เซิร์กเซ่อ่ะประมาณนั้นแล้วก็แรชฟอร์ดทางด้านนู้นนะครับ ยืนอย่างนี้เหมือนกับที่แมนยูยืนนะแล้วลิเวอร์พูลแก้ปัญหายังไง เหมือนกันลิเวอร์พูลแก้ปัญหาด้วย ออกด้านข้างฟานไดออกไป โกนาเต้ แมนยูทำยังไงอ่ะโอเคก็พยายามวิ่งปิดทางการจ่ายไปที่เทรนต์ อ่ะก็มีตัวนี้วิ่งตามทางด้านเมนูวิ่งตามเทรนต์ไป นะฮะอันนี้โกนาเต้อยู่ตรงนี้นะ ดูคู่มิดฟิลด์ตรงกลาง2ตัว กาเวนแบกแล้วก็โซโบนะครับ ซึ่งแมนยูก็จะมีเซิร์กเซ่เนี่ยแหละที่จะวิ่งเข้าไปเพื่อ เข้าไปบีบเข้าไปกดดันให้ผู้เล่นลิเวอร์พูลออกบอลจ่ายบอลนะคล้ายกันนะคล้ายกันอยู่แต่ปัญหามันอยู่ที่ผู้ที่ เล่นในตำแหน่งอื่นๆไม่เป็นใจไม่เอาด้วย ซึ่งแน่นอนจังหวะนี้กาเบนแบกขยับมา โกนาเน่จ่ายให้กาเบนแบก กาเบนแบกขยายนิดนึงกาเบนแบกวิ่งไป ออกบอลให้เทรนต์ อยู่นี่นะ อันนี้โกนาเต้ แมกกา เซ็กซี่ตามลงมาทำตามประกบนะฮะ อันนี้กานาโช เมนูวิ่งโฉบมาที่เทรนต์ ดูคนนี้เขาบรูโน่ฮะ ชี้บรูโน่ชี้ไปที่โกนาเต้ คือ อ่านว่าจังหวะนี้คือเทรนต์ คืนมาโกนาเต้แน่นอน ชี้แล้วนะ ปัญหาของเขาก็คือเขามีผู้เล่นอย่างคนนี้อย่างตำแหน่งนี้ หนึ่งคนแล้วนะรัดฟอร์ดและคนนี้อีกหนึ่งตำแหน่งนะให้สังเกตทุกๆเหตุการณ์ของการเล่นนะจะมีอยู่ 2 ถึง 3 ตำแหน่งที่ ไม่ได้ช่วยเขาเล่นแล้วก็ไม่ได้คิดอย่างที่เพื่อนร่วมทีมเล่น จากช็อตเมื่อสักครู่บอลมาที่โกนาเต้ โกนาเต้คืนกลับมาอลิซง ไล่ไม่จนนะฮะ ทางฝั่งลิเวอร์พูลก็ ดูจังหวะนี้นะอาจจะดูห่างไปลิเวอร์พูลหายไปนะฮะ มี แม็กกาวิ่งกันมาคนเดียว นะโดยมีเซิร์กเซ่ หันไปมองนะผมเห็นเซิร์กเซ่หันไปมอง เหมือนจะพยายามคุยกับทางด้านของบรูโน่ตรงนี้อยู่ นะอันนี้เป็นคาเซมิโร่กานาโชนะ เหมือนกับว่ามีหันไปคุยอะไรกันสักอย่างหรือมีการ เรียกหรือสั่งอะไรสักอย่าง เซิร์กเซ่ วิ่งมาบีบฟานได โดยเขาอ่านเกมว่าลิเวอร์พูลจะต้องถ่ายออกด้านข้าง ประมาณนี้ออกด้านข้างประมาณนี้ซึ่ง ฟานไดถ่ายมาที่โซโบที่ลงมารับบอลเข้ามาบีบนี่กานาโชอันนี้คาเซมิโร่ อันนี้คือบรูโน่ ที่ เซิร์กเซ่ หันไปมองเมื่อสักครู่นี้ โซโบฮะเมื่อสักครู่นี้จะยัดตรงเข้าไปที่ แมกกา ซึ่งบรูโน่ไม่ได้วิ่งตามมา ซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ของเซิร์กเซ่วิ่งตามมาอีก ผมว่าผู้เล่นเก่าแมนยูเนี่ย จะต้องเรียนรู้จากกลุ่มผู้เล่นใหม่ หลายคนนะ ผมเข้าใจว่าเซิร์กเซ่เนี่ยอาจจะอยู่กับทีมที่ฝึกมาเป็นรูปแบบสไตล์ดัช สไตล์ฟุตบอลดัช ฟุตบอลดัชเขาวิ่งอย่างนี้เคลื่อนไหวแบบนี้ทดแทนตำแหน่งกันแบบนี้ นะแต่หันมาดูเพื่อนร่วมทีม เฮ้ยมันไม่ได้เล่นเหมือนอย่างที่ตัวเองเล่น จะให้ยังไงอ่ะจะให้เซิร์กเซ่ปรับไปเล่น กับที่แมนยูเล่นหรือจะให้แมนยู กับปรับไปเล่นอย่างเซิร์กเซ่เล่นซึ่งมันเป็นไม่ได้อย่างหลังใช่ไหม เพราะว่าเซิร์กเซ่นี่ผมว่ามีแววดีอยู่นะแต่ถ้ามาเจอระบบแบบนี้บอกเลยความสามารถ ของเซิร์กเซ่ แนวรุกที่พยายามนำเข้าจาก เนเธอร์แลนด์ต่างๆ ก็จะสูญเปล่าเลย หันมาแต่แรกแล้วให้ตามแม็กก้ามาแล้วไม่มีใครตามจนกระทั่ง เขาสามารถดิ้นได้ด้วยแม็กก้าขยับเข้ามาแล้วโซโบให้ปึ้งแล้วหันไปทีนึงอ้าวไม่มีใครแม็กก้าได้บอล แม็กก้าจะเล่นอะไรก็ได้แทงมานี่ นี่ จนกระทั่งเมนูต้อง บีบเข้ามาเพราะเห็นว่างอยู่ ถ้าหน้าที่ใครหน้าที่มันรู้หน้าที่ก็จะมีแค่ตำแหน่งที่มันจะเห็นชัดว่าคนนี้จะต้องเข้าคนนี้จะต้องซ้อนคนนี้จะต้องลอง แต่ทีนี้มันวิ่งเปล่าๆมาหนึ่งตัว โดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เนี่ยอุตส่าห์หันไปมองนะ หันน่าจะไปบอกอะไรเหมือนประมาณว่าเดี๋ยวเขาจะไปกดดันนะแล้วถ่ายมาหรืออะไรสักอย่าง นี่เขาก็วิ่งตามโยกันมาเนี่ยช็อตนี้ก็เห็นแล้วแม็กกาเริ่มว่างแล้วนะโบเบ๋เลยแล้ว ดูโล่งมากพื้นที่นี้ ลิเวอร์พูลสามารถแก้จังหวะ press ของเขาได้ ต่อให้เล่นพร้อมกัน บีบเข้ามาขนาดนี้ลิเวอร์พูลยังเอาตัวรอดได้จากการ press ได้เลยนะ อ๋อช็อตนี้เป็นความ alert ของฟานไดครับ เหมือนเดิมผมว่าเขารู้จักเซิร์กเซ่ดี นี่เป็นจังหวะที่ ตัดบอลมาได้นะ กำลังจะแทงออกมาเซิร์กเซ่ฟานไดอ่านเกมอยู่บรูโน่ฮะแทงบอลออกมา แล้วผมก็อดสงสัยไม่ได้ว่าจังหวะที่จะ transition จากรับเป็นรุกเนี่ย ถ้าเป็นลิเวอร์พูลนะจับบอลจังหวะนี้ได้นะไอ้ฝั่งข้างเนี้ย เทรนต์เนี่ยหรือโมซาร่านะวิ่งนำทางกลุยทางไปแล้ว แล้วก็ direct ตูมเดียวยาวไม่ว่าจะบอลยาวบอลเลียดบอลสั้นหรือแทงอะไรก็แล้วแต่ บอกแล้วว่าการวิเคราะห์เกมเนี้ย ผมวิเคราะห์เผื่อไปถึง คู่ต่อสู้ด้วยนะ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจจะวิเคราะห์เกมคู่ต่อสู้เลยอยากวิเคราะห์ทีมตัวเอง หันมาดูเบื้องหลังช็อตเมื่อสักครู่นี้ที่เซิร์กเซ่ กำลังจะรับบอลจากบรูโน่เนี่ย เซิร์กเซ่แกชี้ไปบอกว่า ตัวนี้ดีกว่าไหมเฮีย คาเซมิโร่ดีกว่าไหม เพราะว่าผมว่าเซิร์กเซ่แกมองว่าฟานไดจ้องตัดบอลอยู่ อันนี้เป็นจังหวะ ขึ้นเกมกลางสนามจ่ายยัดมาตรงๆนะแล้วก็กาเวนแบกพลิกบอลสวยงามมากนะฮะอันนี้ไม่ใช่การบิวอัพที่หน้าปากประตูตัวเองนะครับจังหวะที่จะเปลี่ยนจาก ช้าไปเร็วแล้วก็พุ่งทะยานเข้ากรอบเขตโทษเข้าสู่โซน3ไม่ซับซ้อนครับฟานไดยัดใส่กาเวนแบก ซึ่งต้องแม่นยำนะ อันนี้ก็คู่ต่อสู้ อันนี้บรูโน่เข้ามายามเข้ามาบิดฟานไดนะครับ อันนี้กลางรับ2ตัวลิเวอร์พูลอยู่นี่ กาเบนแบกกับ แมกกาพยายามจะเคลื่อนตัวเข้ามารับบอลทำไมลิเวอร์พูลถึงกล้าเล่นแบบนี้ คือมั่นใจว่าผู้เล่นของเราแต่ละคนเล่นอย่างไร มีความสามารถอย่างไร จ่ายยัดมาอย่างนี้พลิกเอาตัวรอดแล้วสามารถเล่นแผน transition จากรับไปรุกด้วยความรวดเร็วได้ ถ้าไม่มั่นใจว่าลูกทีมลูกน้องตัวเองหรือเพื่อนร่วมทีม เล่นแท็กติกนี้ได้ จะไม่ยอมจ่าย แล้วก็เป็นคนที่ผมบอกตลอดเวลาว่ากาเวนแบก ถ้าจ่ายมาพุ่งมาตรงเนี่ยเขามักจะคำนวณก่อนว่าจะเสียเวลาในการแต่งบอลพลิกบอลจับแต่งหรือเปล่า ถ้ามันแรงพอและด้านหลังมีพื้นที่ที่เขาจะเล่นต่อได้ เขาจะพลิก turn หมุน แล้วปล่อยให้บอลผ่านโดยไม่ต้องแต่ง แล้วสามารถเล่นต่อได้เลย เขาทำอย่างนี้บ่อยครั้งจังหวะพลิกหมุนของเขา turn แล้วหลุด ว่าจังหวะนี้บอลถึงตัว อันนี้ไมนู พยายามที่จะเข้าไปบีบ บอลมันมาพุ่งแรงมานะ หมุนนะ พลิกแล้วใช้แตะด้วยเท้าขวา แล้วก็พุ่งทะยานต่อไปเลย นี่คือช็อตที่ กาเวนแบก ทำตลอด มีบางช็อตนะที่ turn แล้วติดก็มี นี่คือข้อดีที่มีกาเวนแบกผู้เล่นที่เล่นได้แบบนี้ 1. เรามีตัวรับที่เราไม่เสีย vision ในการจ่ายบอล เรามีตัวรับที่ โดดเด่นในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมนะเรามีตัวรับที่เล่น box to box ได้ นี่คือข้อเด่นของกราเวนแบกรับบอลแล้วพลิก ขึ้นไปเลย ก็มีความสามารถหลากหลายทั้งบู๊ทั้งบุญ ถ้าหลุดไป ยังมีแม็กก้ารออยู่ ผู้เล่นของลิเวอร์พูลก็ อยู่ด้านหลังเนี่ยไว้ใจได้ เมื่อเรามีแดนหลังเนี่ยที่ไว้ใจได้เป็นปึกแผ่นแผงหลังที่แน่นปึก มีแม็กก้าอยู่ข้างๆ ข้างหลังมีฟานได เนี่ยมันคือสิ่งที่มั่นใจทำให้ผู้เล่นกล้าเล่น มันเป็นความอุ่นใจที่บอกไม่ถูกนะฮะอ่ะ วันก่อน คลิปก่อน ผมพูดถึงเรื่องของ leader ในสนาม อ่ะฟานไดคือผู้นำบังชาเกม leader เฮ้ยช้า ดึงจังหวะ ถอยมาขึ้นไปอะไรอย่างนี้ ดันลายขึ้นมาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคือการผู้กำกับคนสั่งหรือ leader อยู่ในสนามในแนวรับ แดนกลางสนามไม่เด่นชัด อาจจะเป็นโซโบเป็น แมกกาแต่ตอนนี้ผมเห็นแดนบนแล้วคนที่สำคัญในการสร้างจังหวะสร้างโอกาส เป็นคนที่คุมจังหวะอ่านเกมและเป็น leader ให้กับแนวรุกเล่นง่ายขึ้นโจตา คือจังหวะที่กาเวนแบกพลิกหลุดขึ้นมาใช่ไหม คนนี้ อันนี้เป็นดีอาร์สอันนี้เป็นเทรนต์อันนี้โม อันนี้ดีอาร์สโซโบนะฮะ ดู ที่โจต้าวิ่งหนีบเข้าไปคู่เซนเตอร์คือ พาคู่เซนเตอร์มาด้วยกันมึงมากัน2ตัวกับกูเนี่ย หนีบทั้งเดลิกมีหนีบทั้งมาร์ติเนสมา แล้วดูที่มือเขา ชี้ ทางไหนทางนี้ ชี้อย่างเงี้ย คือเขารู้ว่า ช่องนี้มีช่อง นี่ ยาวจนมาถึงช่องนี้ บอกกราฟ แทงมาเลย ทางไหนก็ได้ นี่คือ leader ตัวจริง แดนบนนะแดนบน เขาเรียกว่ามีความเสียสละเห็นภาพรวมเห็นกระส่วนรวม ตัวเองทำหน้าที่รวบคู่เซนเตอร์ไปกินแล้วนะเปิดพื้นที่ว่างทีนี้สามารถกินได้เลยนะทั้งโซโบทั้ง ดีอาร์สเอากลับมาที่ build up อีกครั้งนะฮะ เราว่าเขา build up ของเขาเราก็ต้องมาดู build up ของเรานะฮะ รู้เขารู้เราประมาณนี้อันนี้เป็นร็อบโบ เรายืนระดับนี้ แม็กกากาเวนแบกเทรนด์ดันสูงนะ เหมือนเดิมเขาก็ยืนอยู่ประมาณนี้3ตัว รวมถึงหน้าเป้า เป็น4นะฮะเรามาดูวิธีการจ่ายของลิเวอร์พูลที่เอาตัวรอดง่ายๆดู leader เขา เมื่อสักครู่นี้ดู leader แดนบนใช่ไหม อันนี้ leader แดนกลางนะครับ คอบอล X